เพชรนรินทร์เสียนับครับเอาละครับ ลุยต่อยกที่สองอยากกระพริบตาครับ
นี่ครับมาชมพร้อมกันครับมาดูความเร้าใจขึ้นมาขวัญพิชิตเข้าในโอบแดนแล้วเด้งตีขวาครับด้านไม้ครั้งครับ เข้าขวามาสองเมตรซ้อน
โอ้รูปเกมยกแรกนั้นเพชรนรินทร์ฟันนะขวัญพิชิตแตกก่อนนะครับแต่ตอนนี้ขวัญพิชิตเปิดเกมที่วงในเลือดนะท่านผู้ชมยังคงไหลอยู่ครับ
แยกไม่ออกว่าเลือกใครมาเลือกใครครับละเลงเลือดทั้งสองฝ่ายครับ
แล้วผมเนี่ยอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเดินทางมาชมสดๆแบบนี้เพราะเลือดนั้นไม่ยิ่งกว่า โฟร์ ดี ครับยิ่งกว่าสี่มิติเอ้าหมัดมาแล้วครับทางด้านขวัญพิชิตเพชรนรินทร์ขวาในขวัญพิชิตตีมาแล้วฟันด้วยขวา
นี่ครับตอนนี้นี่เพชรนรินทร์ตอนนี้ป้าเลือดเต็มที่ครับเอาแล้วโอ้ยเข็นออกมานอกเวทีแล้วเกือบกระเด็นออกมานอกเวทีครับ
เอาละครับโอ้ยท่านผู้ชม น่าเลือดจริงๆครับตอนนี้บริเวณใบหน้าของทางด้านขวัญพิชิตนั้นมีแต่เลือดครับ
นี่ครับ
เอาเลยครับเรียกว่าเอาเป็นเอาตายกันเลยดีกว่าครับคู่นี้
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับแต่ที่หน้าคู่นี้นี่แตกละเอียดครับเอาแล้วครับขับศอกซ้ายมา
โอ้ยผมเกรงว่าหมอจะไม่รับเย็บครับแบบนี้อะไรครับซ้ายไม่ถึงครับเพชรนรินทร์ปักด้วยศอกซ้ายดักเอาไว้ครับขวัญพิชิต เพชรนรินทร์จามศอกมาหลุดโดนเหวี่ยงทิ้งเลยครับ
ทำท่าจะหลุดมานอกเวทีบ่อยแล้วเกิดก็มวยคู่นี้ ทุลักทุเลจริงๆครับ
มาครับสลับแทงซ้ายเข้ามา ไล่เข้ามาต้อนเข้ามาครับเสียบอีกทีครับทางด้านเจ้าขวัญพิชิต โอ้ยดูครับ ตีด้วยขวาจับในแล้วกดเสียบ
นี่ครับล็อกมาแทงล็อกมาเสียบก็ดันแทงไปเรื่อยครับขวัญพิชิต เอาละครับเดินหน้าต่อไปกรรมการสับมือขึ้นมาครับ
โอ้โหอะไรครับไล่เข้ามา โอ้โหท่านผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเลือดนั้นเข้าตาครับทั้งคู่นะครับ เอาละครับเกี่ยวได้คืนด้วยแข้งขวาครับทางด้านเพชรนรินทร์
รออยู่นานครับเพชรนรินทร์แต่ก็เอาจนได้ครับเดินหน้าต่อไปเพชรนรินทร์ซ้ายคอยแย่ครับขวาคอยเติมเดินหน้าต่ออู้กล้ามาเสียบซ้ายขวัญพิชิต
โอ้ท่านผู้ชมครับ ผมยอมรับว่าคู่นี้เป็นคู่ประวัติศาสตร์แน่นอนครับพรุ่งนี้ต้องมีการพูดคุยกันต่อครับกับเรื่องนี้
นี่ครับ
นะครับกำปั้นขวาของทางด้านเจ้าขวัญพิชิตครับ
โอ้ละเลงเลือดตลอดครับเอาละครับขวัญพิชิตจับได้มาพาเอาที่แล้วเสียบซ้าย
โอ้ต้องบอกว่าไม่ได้แตก ลำบากแค่บนเวทีครับ ลำบากถึงข้างล่างเวทีครับเลือดกระเด็นไปหมดครับ เอาละครับฟันเข้ามาอีกครั้งครับกดในเสียบด้วยซ้าย ปากหลักแลกแล้วซดต่อ
เดินหน้าต่อกับเพชรนรินทร์เสียบสายมาจากขวัญพิชิตเพชรนรินทร์ช่วงมันขวาคืนเอาละครับคุณทีผมทีครับตายเป็นตาย
โอ้ยเอาสิครับก็มาสิครับศอกขวาของเพชรนรินทร์แล้วศอกซ้ายของขวัญพิชิตปักหลักแลกกันอยู่ครับโอ้ยแล้วตอนนี้เอาเลยครับหน้าที่ทองของทางด้านขวัญพิชิตบ้างครับ
จังหวะจะเดินเข้ามาครับจังหวะโชว์จังหวะฉายของขวัญพิชิตครับเริ่มทำเกมต่อเนื่อง
โอ้ยละเลงเลือดท่านผู้ชมเกี่ยวมา กดได้ไหมตีได้เปล่าตีด้วยซ้ายก่อนของขวัญพิชิตเพชรนรินทร์ค้ำไว้โดนแข้งขวา อย่าช้าครับอ้าวแต่ตอนนี้กรรมการดรนาคินคำศรีเบรกเกมเตือนไปที่ทางด้านขวัญพิชิตครับแล้วดูใบหน้าของขวัญพิชิตครับ การ
มาชมกันต่อครับเบียดหัวใจกันต่อไปแม่ตอนนี้ขวัญพิชิตนี่นึกว่าไปตกถังสีมาคุณหลินจริงครับแรงไปทั้งตัวครับ
ทั้งเพชรนรินทร์ทั้งขวัญพิชิตเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าไอ้เลือดที่เปรอะอยู่เนี่ยของใครครับ
แม่ต้องดู ดี เอ็น เอ ครับไม่ทราบว่าเลือดใครเป็นเลือดใครเสียบในมาครับทางด้านเพชรนรินทร์
เอาละครับกดได้
พยายามขวางเอาไว้ครับ
พยายามจะเต่งด้วยขวาครับขวัญพิชิตแล้วเสียบด้วยซ้ายเพชรนรินทร์สับขึ้น เลาะในต่อขวางหน้าแยกก่อนครับแยกก่อน เอาละครับเดินหน้าเบียดเข้ามาฮุกซ้ายตบเข้าในแล้วบวกด้วยศอกขวาเอาละครับโดนแล้วนะครับทางด้านขวัญพิชิต อุ้ยศอกขวาอีกครั้งของเพชรนรินทร์ไล่ตอนต่อบวกด้วยศอกซ้าย
บ้าด้วยสุดขีดครับเพชรนรินทร์พยายามวิ่งเข้าหาเอ้าเข้าไปรับแข้งซ้ายครับจากด้านขวัญพิชิตโตขึ้นมาเพชรนรินทร์ควบในได้หาจังหวะเด้งตีเข้าซ้าย
สุดยอดครับท่านผู้ชมครับมาเลยครับไม่มีคำว่าถอยทั้งคู่ครับไล่เข้ามาถีบด้วยซ้ายนำ ตบด้วยศอกคืนครับทางด้านขวัญพิชิต เอาละครับโถมเข้ามาขวางหน้าตีด้วยซ้ายครับทางด้านเจ้าเพชรนรินทร์
นี่ครับก่อนจากนี้มีเด้งซ้ายงามๆครับเพชรนรินทร์เด้งได้แล้วเดินต่อครับ
กัดฟันบวกแล้วนะครับขวัญพิชิตฮุกซ้ายของทางด้านเพชรนรินทร์พยายามจะเบียดเข้ามาถีบซ้ายนำ จับนายงัดศอกซ้ายและกระชากมาเอ้าเสียจังหวะหน่อยครับทางด้านขวัญพิชิต
เอาครับเริ่มจะเสียศูนย์เริ่มจะเสียขบวนครับขวัญพิชิตนาทีนี้เพชรนรินทร์เดินต่ออาครับกรรมการเบรกเกม
โอ้เตือนอีกครั้งครับครั้งที่สองที่ทางด้านขวัญพิชิตนั้นโดนเตือนถึงแม้ว่าจะได้นับมาก็ไม่แน่ซะแล้วครับ
นี่ครับไม่มีคำว่าแน่นอนครับอาแล้วลูกนี้ขวัญพิชิตทางเพชรนรินทร์ล้มล้มลงไปครับ
โอ้ซึ่งต้องบอกว่าแม่ เดือดแล้วครับ เอาละครับเทอร์โมมิเตอร์วัดความมันของเรานี่ก็ประหลอดก็พุ่งปรี๊ดปรี๊ดแล้วครับจับในได้ครับทางด้านเพชรนรินทร์ตีด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย
นี่ครับบรรจงเสียบด้วยซ้ายครับเพชรนรินทร์พยายามคลุกไปที่วงในครับ
เอาละครับตอนนี้ครับ ต้องอัญเชิญแพทย์สนามมาก่อนครับโอ้ยละเลงเลือดแบบนี้เนี่ยท่านผู้ชมมันไม่รู้ว่าเป็นอันตรายหรือเปล่าก็ต้องให้แพทย์สนามได้ตรวจสอบครับ
นี่แหละครับ ทุกอย่างต้องเชื่อคุณหมอครับเชื่อคุณหมอครับหมอเรียนมา
หมอเรียนหมอรู้ครับดูครับบาดแผลกลางศีรษะแล้วก็บริเวณกลางหน้าผากของทางด้านขวัญพิชิต ยังได้ครับ
ได้ไปทั้งคู่ครับเอามาชมกันต่อ
ได้ไปต่อครับเอาลุยต่อครับทางด้านเพชรนรินทร์เดินหน้าขวัญพิชิตฮุกซ้ายขวาอ่าฮุกขวาดักเอาไว้ครับ จับในมาขวัญพิชิตตีซ้ายเพชรนรินทร์เสียบขวา มัดได้กระชากไม่ลงเติมด้วยแข้งเลยครับทางด้านขวัญพิชิต
โอ้โห เตะเข่าครับเตะเข้าไปคาเชือกครับขวัญพิชิตตบซ้ายมาเพชรนรินทร์มาบ้านเลยครับเดินครับโดนเป็นโดนเดินอย่างเดียวครับเพชรนรินทร์
อืมมาอีกแล้วครับขวางเอาไว้ แม่แต่ว่าตีไม่ได้ครับเพชรนรินทร์เอาละครับ ไล่เข้ามา เวลาก็จวนเจียนแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่อยากให้คู่นี้นั้นจบเลยครับ
นี่ครับอยากจะชมสักสี่ห้ายกครับยังมันไม่พอครับท่านผู้ชมไปทะเลาะเวทีบอก
เอาละครับไม่หนีไม่ถอยครับ แต่ว่าไม่เดินด้วยครับก็ต้องโดนเรียกมาเตือนทั้งคู่ครับ
ต้องเดินครับอยากจะเป็นผู้ชนะต้องเล่นเกมมากกว่านี้ตวัดฮุกซ้ายเข้าไปครับเพชรนรินทร์
ไล่เข้ามาวางขวาครับตบคืนเข้ามาเพชรนรินทร์ก็บวกศอก เสียบด้วยซ้ายขวัญพิชิตตีคืนเพชรนรินทร์ก็โต้เข้ามาครับ
ยอมไม่ได้ครับคุณหนีผมหนีครับคุณมาผมก็ตอบเดินหน้าไล่ขยโยงต่อครับเพชรนรินทร์
ขวาของทางด้านขวัญพิชิตเพชรนรินทร์ทีบนำ ตบด้วยซ้ายเติมด้วยหมัดขวา ไม่ยังคงเป็นทางด้านเจ้าเพชรนรินทร์เดินอ้าวแล้วท่านผู้ชมครับครบสามยกเรียบร้อยครับต้องขอปรบมือให้ครับ
Final price of five thousand baht each.
Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, for the winner, Draw Summer!